สวัสดีทุกคน ผมแค่แวะมาบอกว่า นี่เป็นแค่ความมันเล็กๆ ที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ twitch.tv/fifatargrean ทุกวันเวลา2 ทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผม ไปละเจอกัน เฮ้ย รีบไปเปิดร้านแบบคึกคัก วันนี้ผมมีไฟ เอ๊ะ กูจะดูยังไงวะว่ามันจะหมดถังหรือไม่หมดถังเนี่ย เอาไอ้เหี้ยแล้วไปฉีดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็หมดเพราะไปฉีดนั่นแหละไอ้สัตว์เอ้ยเอาเป็นว่าเปิดเดี๋ยวต้องไปซื้อสำรองก่อนแต่ว่าผมก็ไม่มีเงินซื้ออยู่ดีนะ เอาน่ะยังไหวอยู่ผมว่าเราอุตส่าห์มีคอม2เครื่องทั้งทีเราเปิดร้านดีกว่าครับ โอเค ให้มัน fresh สดชื่นต้อนรับยามเช้า ไอ้เฮียนี่ไม่ได้มาดีแน่นอนไอ้สัตว์ เอาคุยอะไรล่ะครับไอ้แม่กูรู้อยู่แล้วมึงมาแบบนั้นไม่ได้มาดีแน่นอนไม่ใช่ลูกค้าแน่นอนมาแบบนั้นกูคงปล่อยให้มึงออกจากร้านหรอกคอมเครื่องสองกูยังไม่ทันเริ่มทำอะไรเลยแม่งก็ขโมยไปซะละสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ นางมารร้าย ร้ายมาเลยโอเคเดี๋ยวเราจะ2 ชั่วโมง เราอัปเกรดยังไงได้บ้าง ร้านมันก็เริ่มเล็กแล้วโอ้แม่โอ้ยเชี่ยสวยแล้วไอ้สัตว์ทั้งหมดนี่ร้องเลยเนี่ย เชี่ย ดับ ดับ บัดซบ บัดซบ แป๊บนึงเล่นกันไปก่อน อย่า ไอ้บัดซบเอ้ย ลุง อย่า โอ้ my god โอ้โห อย่าตังมา โอเค โอ้โห ถังอันนี้ที่มันหมดแล้ว อันนี้หมดแล้วเดี๋ยวเอาไปขายนะ น่าจะเอาถังเปล่าไปขายโอ้ย ส่วน ข่วยไอ้มึงนั่งเล่นตั้งนานสุดท้ายมึงวิ่งเหรอ อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ผู้หญิงโดนด้วยผมเปล่าครับผมเปล่าครับผมเปล่า ข่วยมึงนั่งเล่นตั้งนานแล้วมึงสายมึงก็วิ่งมันบอกว่าร้อน มันบอกว่าร้อนคอมพิวเตอร์มันร้อนนะครับผมโอ้เรามีเงินแค่200 เหรียญว่ะเอาไงดีวะ เราจะต่อทุนยังไงดีอะไอ้เหี้ยผมไม่อยากไปเปิดกล่องเลยว่ะเดี๋ยวก่อนนะมันมีวิธีต่อทุน มันมีขุดเหมืองบิตคอยอยู่อะ ฮัลโหล welcome welcome เฮ้ยมันบอกว่า limitless เลยว่ะมันบอกมันเล่นยาวๆเลยนะฮะไอ้เหี้ยไอ้พวกเล่นยาวๆเนี่ยเดี๋ยวก่อน มันเหมือนมันน่าซื้อว่า50 เหรียญนะไวรัส155ตัวไอ้สัตว์ มันบอกว่ามันเล่นแบบยาวๆคือเล่นแบบไม่จำกัดนะครับผมไอ้เหี้ยนี่ทีเผลอแน่นอน เย็ดแม่กูถือไม้รอเลย ถือไม้รอเลยแบบเล่นยาวๆพี่ไม่จำกัดชั่วโมงเย็ดเคคนนี้เล่นฟีฟ่าออนไลน์ นะครับผมเฮ้ยภาพสวยกว่าฟีฟ่าออนไลน์4อะไรยี่นะ ฮะอ๋อมีคนต่อเวลาโอเค ต่อเวลา30 นาที ได้ฮะ กูออกตัวแล้วจะบอกไว้ให้74 เหรียญขอบคุณครับ เอ้ยเอาละว่ะทุกอย่างกำลังไปได้สวยทุกอย่างกำลังไปได้สวยลูกค้าดีๆแบบเนี้ยมันค่อยน่าเปิดหน่อยไอ้เวนเอ้ย มันบอกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูแนะนำให้มึงซื้อพัดลมนะ มันบอกว่า send a private message ไอ้กูรู้จักร้านที่ดีกว่า ไอ้เปรตมันบอกว่า PM มากูรู้จักร้านที่ดีกว่าร้านนี้นี่กูสาเปิดพัดลมแล้วนะเปิดเบอร์2ได้ไหมฮะ เปิดเบอร์2ไม่ได้เหรอ ทีนี้เดี๋ยวก่อนนะฮะ เปิดสายตัวเดียวเปิด โอ้ my god อ๋อมันเป็นคอมพิวเตอร์แบบเคสเก่าไงใช่ไหม มันเป็นคอมพิวเตอร์เคสแบบเคสเก่าไงมันก็เลยแบบ ยังเฮ้ยโหโดนัลด์ทรัมป์มาเล่นคอมเอาไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังไม่ได้เปิดรอแป๊บหนึ่งเฮีย reboot ก่อน แป๊บหนึ่ง มันบอกว่าเล่นแบบไม่จำกัดนะครับผมโหโดนัลด์ทรัมป์ดูเฮนไตอีกแล้ว แอร์มี499เหรียญ โอเคโอเคเก็บเงินให้ได้499เหรียญ499เหรียญเดี๋ยวเราซื้อแอร์ ฟ้าแล้วเดี๋ยวเราแต่งร้าน หาคอนโซลมานั่งเล่นมันมี upskill คาเฟ่ด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อมันมี physical กับคาเฟ่โอ้ โห นี่คือไปเยอะมากเลยเนี่ย ผมดองไว้เยอะมาก tip box Smile Thank for your smiling face you have customer who leave more positive comment ผมยังไม่เอาป้องกันตัวเองเอาเงินก่อน ขอบคุณครับโดนัลด์ทรัมป์82เหรียญ อ๋อแล้วนี่ไงคือมันจะเป็นหน้าโหดนะครับผม110ครับคือหน้าโหดคนมันจะไม่กล้าวิ่งหนี เอาจริงผมก็มีไม้นะ เอาจริงไม้ก็หวดเดียวก็ลงไปนอนกองแล้วอะ โหเรามีบินด้วยว่ะบินค่าอะไรอ๋อบินค่าไฟครับ4เหรียญโอ้สบายสบายครับ เราเอา400เหรียญไปเปิด skin case ทำทุน มาครับ รวยไหม ก็เท่าทุนว่าเจ้าเจ้าอะเจ้าเจ้ามีแต่ skin เจ้าเจ้านั้นก็ราคาเท่าเดิมนะเจ้าเจ้าอันนี้เจ้าเจ้า ไอ้เหี้ยขาดทุนอีกแล้วนะครับผมโอเคพอละไอ้เหี้ยเฮ้ยขาดทุนนิดหน่อย เราให้มันขายขาดทุนนิดหน่อยก็พอละคาวาอินี่อะไรวะ โอ้ lucky wheel เกมโอ้คาวาอิก็คือโยกสล็อตทำทุนสินะ นานี้ โยกสล็อตทำทุน คาวาอิ ฮึบ yes เราได้เท่าไหร่ยูวันเคลม โอ้เราเพชรยังไงวะเนี่ย sell coin โอ้โหเป็นเหมือนเหรียญนะนั่นไง โอ้เป็นเหมือนแบบว่าเกม NFT เนี่ยผมเป็นเหมือน NFT ครับเป็นเหมือน NFT เราเล่นอีกหน่อยนึงเราเล่นอีกหน่อยนึง ดูง่ายดีนะตะกี้ดูง่ายมาก โอ้ยเหี้ยคอมดับ โอ้แล้วก็ไอ้ขอทานด้วย เรายังไม่ได้ลองคุยกับขอทานแล้วลองจ่ายเงินดูเลยนะว่า แป๊บนึงคอมดับลูกค้าเข้า2 คน3 ชั่วโมงกับ30 นาที โอ้เดี๋ยวผมขอซื้อแอร์ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราจ่ายเงินให้ขอทาน100แล้วมันเหมือนแบบว่า เราอาจจะ ปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ เอามึงก่อนเลยละกัน แล้วค่อยดับไฟไอสัตว์ มาทำเป็นเดินเนียนยัดแม่ ไฟไหม้ก็สำคัญก็จริงแต่ว่าเราต้องจัดการโขกหัวไอ้พวกนี้แม่งบังอาจมาหยาม ผมว่าผมต้อง up skill ที่ทำให้หน้าตาเราน่ากลัวพวกมันจะได้ไม่กล้าเช็ดนะครับผม โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับผมอีกนิดเดียวครับ มันบอกรีวิวบอกว่าผมไม่เข้า I don't understand more than game but it's good for me อุ้ย5 ดาวรายแรกครับผม รีวิว5 ดาวรายแรกของเรามาแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอแอร์ก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับผมโอเคเรามีเงินซื้อแอร์แล้วไปซื้อแอร์กัน โอเค รอจนกว่าแอร์จะมาส่งครับตอนนี้ รีวิว1ดาวฉันจะไปเยี่ยวที่บ้านโอ้ไม่มีห้องน้ำเหรอ สวัสดีครับพี่วิน โอ้เป็นเพราะเราไม่มี อินเทอร์เน็ตเราไม่มีห้องน้ำเหรอ1 ชั่วโมงนะฮะ ไม่กี่เหรียญ crack ไอ้ crack นี่คืออะไรวะแชทมันมีไอพง IP เป็นเหมือนมินิเกม hack อะไรเงี้ยเหรอ ก็มึงเล่นแค่ชั่วโมงเดียวไงถึงเวลามึงก็มาต่ออีก30 นาทีมึงไม่เล่นให้มันจบๆไปเลยแม่งวิ่งแน่นอนเลยเฮียวินน่ะหน้าตาเหมือนมึงอ่ะเคยวิ่งมาแล้ว1 คน ทำทุนก่อนครับ Limitless โอเคสวัสดีครับ Family <laughs> Family ใส่เสื้อ Family พี่วิน นะครับผม ครอบครัว พี่เขาเป็นคนดีไม่เคยชิ่ง เราอาจจะต้องซื้อเกมมาเพิ่มป่ะมันอาจจะช่วยว่าแชท แต่ว่าเราไม่มีเงินซื้อเกมว่ะ มันบอกว่ามันบอกว่าไม่สบายเลยอะร้อนมากจัดการหน่อยเรื่องความร้อนโอ้โหขอบคุณมากครับพี่ แต่ว่าผมพยายามจัดการอยู่ แอร์ผมมาแล้ว แอร์มาแล้ว อุ้ยแล้วแบบนั้นมันจะยังไงอะ ประมาณ25 องศากำลังสบายๆป่ะ auto ดิ เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ร้อนเหรอวะ ทำไมเอ้ยไม่มันแอร์มันไม่ไหลเหรอวะออกเหรอวะอากาศ25 องศาอุ่นๆกำลังสบายดี เดี๋ยวเราเอาพัดลมไปขายนะครับ เดี๋ยวเราเอาพัดลมไปขายแล้วก็เอาถังดับเพลิงไปขายในตอนเช้า รู้สึกว่า ขอบคุณครับ นั่นแน่เป็นไงทุกอย่างมันดูไหลลื่นคาวบอยเข้ามาคาวบอยบอกว่า ชอบ3 ดาว3 ดาวมาแล้ว
เฮ้ยมึงนั่นแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย